ตัวอย่างที่ 2 จงแบ่งส่วนของเส้นตรง xy ออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน วิธีทำเราก็จะใช้ความรู้เรื่องการแบ่งครึ่งจากตัวอย่างที่ 1 นะคะ มาใช้ในการแบ่งส่วนของเส้นตรง xy ออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ก็คือเราจะแบ่งครึ่งก่อน แบ่งครึ่ง x y เราก็จะได้ 2 ส่วนที่เท่ากัน จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งของครึ่ง ครึ่งของครึ่งที่เท่ากัน มันก็จะได้ออกมาเป็น 4 ส่วนที่เท่ากัน วิธีทำนะคะ ก็คือวิธีสร้างเรียนก็ใช้ x เป็นจุดศูนย์กลาง กลางเวียนออกรัศมี ของวงเวียนก็กะว่าให้มันเลยครึ่งหนึ่งของ x y มาเล็กน้อย แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งด้านบน 1 เส้น ด้านล่าง 1 เส้น ก็จะได้แบบนี้ รัศมีเท่าเดิม รัศมียังเท่าเดิมอยู่นะคะ ใช้ y เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดส่วนโค้งเดิมที่เขียนไว้ ทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ ตัดกันแล้ว ได้จุดตัด เราก็กำหนดชื่อจุดตัด ให้จุดตัดจุดนี้เป็นจุด M จุดนี้เป็นจุด N แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง MN แบบนี้ ลากส่วนของเส้นตรง MN เราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง MN จะตัดและแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง XY ที่จุด O จุดนี้ให้จุดนี้เป็นจุด O เราก็จะได้ว่าความยาวของ XO จะเท่ากับความยาวของ OY ตอนนี้เราก็จะได้ XY เป็น 2 ส่วนเท่าๆกันแล้วก็คือ XO จะเท่ากับ OY จากนั้นให้เราแบ่งครึ่ง XO และแบ่งครึ่ง OY แบ่งครึ่ง XO ก็จะได้ 2 ส่วน แบ่งครึ่ง OY ก็จะได้อีก 2 ส่วน รวมแล้วก็จะเป็น 4 ส่วนที่เท่าๆกันนั่นเอง ต่อไปเราแบ่งครึ่ง XO ก่อน แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง XO เราก็ต้องใช้ X กับ O เป็นจุดศูนย์กลางนะคะทำในลักษณะเดิม คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นจุด x กับจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง ใช้ x ก่อนนะ x เป็นจุดศูนย์กลาง กลางเวียนออกรัศมีของวงเวียน ให้กะให้เลยครึ่งหนึ่งของ XO มาเล็กน้อย กะให้เลยครึ่งหนึ่งของ XO มาเล็กน้อย เราก็เขียนส่วนโค้งเหมือนเดิม ส่วนโค้งด้านบน ด้านล่าง รัศมีเท่าเดิม ใช้ O เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ให้ตัดกับส่วนโค้งเดิมทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ ก็จะได้จุดตัด จุดตัดกำหนดชื่อจุดให้เป็นจุด P Q แล้วเราก็ลากส่วนของเส้นตรง PQ ส่วนของเส้นตรง PQ ก็จะตัดและแบ่งครึ่ง กับส่วนของเส้นตรง XO ที่จุดนี้ จุดนี้ให้เป็นจุด R จุด R จะได้ XR ยาวเท่ากับ RO สองส่วนนี้เท่ากันแล้ว ได้สองส่วนนี้เท่ากัน จากนั้นต่อไป เราก็จะแบ่งครึ่ง OY ก็ใช้ O กับ Y เป็นจุดศูนย์กลาง เอาใช้ O ก่อน O เป็นจุดศูนย์กลาง กลางเวียนออกรัศมีกะให้เกินครึ่งหนึ่งของ OY มาเล็กน้อย เขียนส่วนโค้งเหมือนเดิมค่ะ ด้านบน 1 เส้น ด้านล่าง 1 เส้น รัศมีก็เท่าเดิม ยังเท่าเดิมอยู่ แล้วก็ใช้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งเดิมที่เขียนไว้ทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ เราก็จะได้จุดตัด จุดตัด 2 จุดนี้ กำหนดชื่อจุดตัด เป็นจุด S จุดนี้เป็นจุด S จุดนี้เป็นจุด T แล้วก็ลากส่วนของตรง ST ก็จะได้ ST ตัดกับส่วนของตรง OY ให้จุดตัดที่ได้เป็นจุด U จะได้ ST ตัดและแบ่งครึ่ง OY ที่จุด O ทำให้ได้ความยาวของ OU เท่ากับ UY สองส่วนนี้จะเท่ากัน สองส่วนนี้เท่ากัน สองส่วนนี้เท่ากัน แล้วแต่ละส่วนเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนที่เท่ากัน ทั้ง 4 ส่วนนี้ก็เลยเป็น 4 ส่วนที่เท่าเท่ากันนะคะ เขียนสัญลักษณ์ก็จะได้ X R เท่ากับ R O เท่ากับ O U เท่ากับ U Y เป็น4ส่วนที่เท่ากันตามต้องการ อันนี้ก็คือ ใช้ความรู้เรื่องการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง วิธีการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง วิธีนี้จะสามารถ แบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น2ส่วนที่เท่ากันได้4ส่วนที่เท่ากัน ได้แบบนี้ และถ้าเราแบ่งครึ่งของครึ่งต่อไปอีก จาก4ส่วนมันก็จะกลายเป็น8ส่วนที่ เท่าเท่ากัน และถ้ายังแบ่งครึ่งต่อไปได้อีก แบ่งครึ่งต่อไปอีก เราก็จะได้เป็น 16 ส่วนที่เท่ากันไปเรื่อยๆนะคะ วิธีนี้จะสามารถแบ่งส่วนของเส้นตรงออกได้เป็น2ส่วน 4 ส่วน 8 ส่วน 16 ส่วน 32 ส่วนไปเรื่อยๆ แต่วิธีนี้ไม่สามารถแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น 3 ส่วน ที่เท่ากันได้ หรือ 5 ส่วนที่เท่ากันได้ หรือ 6 ส่วนที่เท่ากันได้ ไม่สามารถทำได้นะคะ วิธีนี้จะ แบ่งได้แค่2ส่วน 4 ส่วน 8 ส่วน 16 ส่วน 32 ส่วนไปเรื่อยๆ